เย้สวัสดีทุกคน เอมิกาพาไปดูวันนี้เราอยู่ที่คาวาคุจิโกะ คาวาคุจิโกะคือทะเลสาบแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นนะ ขึ้นชื่อเรื่องดูใบไม้เปลี่ยนสีมาก คืออาทิตย์เนี่ยน่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วที่แบบพีคๆใบไม้เปลี่ยนสีแบบกำลังสวยกำลังพอดีอ่ะ เรามาครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกมาก็คือประทับใจมาก เราจะไปดูความสวยงามของที่นี่กัน ไปดูพร้อมกันนะทุกคน เย้สวยมากทุกคน ที่นี่นะ มีตอนกลางคืนด้วย ตอนกลางคืนก็จะมีไฟแบบเนี้ย light up เขาจะเปิด เดี๋ยวขึ้นภาพตอนกลางคืนให้ดู เพราะเราไม่มาตอนกลางคืนแล้วตอนกลางคืนก็จะสวยไปอีกแบบนะ แต่คิดว่าคงจะหนาวมากอ่ะ มันจะเป็นไฟแบบสะท้อนกับใบเมเปิ้ลข้างบนสีแดงๆ สวย สวยเนาะ ข้างหลังก็เป็นภูเขาอ่ะ แบบ ภูเขา มีภูเขา ภูเขา ตอนนี้ภูเขากำลังสลับสีสวย สวยมากเลยนะ เดินได้มาถึงครึ่งทางแล้วเนี่ยเพิ่งเคยเห็นต้นเมเปิ้ลน่ะ เหมือนของปลอมเลย ต้นใหญ่ ปกติเคยเห็นแต่เมเปิ้ลแบบว่าต้นเล็กๆนะ อันนี้คือต้นแบบต้นใหญ่มาก น่าจะนานแบบหลายสิบหลายร้อยปีแล้วอะสวยมาก ถึงตรงตรงสะพานแล้ว ตรงสะพานที่ทุกคนจะไปถ่ายรูปกัน หันกลับไปฝั่งนั้นก็สวยไปอีกแบบนะ เดินกันต่อจ้า เราก็จะเดินไปอย่างนี้ แล้วค่อยอ้อมกลับ มันเป็นทางเดินของเขานะ เดินย้อนสอนไม่ได้นะ มีเก้าอี้นั่งพักด้วย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเครื่องบิน เหมือนอะไรอย่างเงี้ย มีเครื่องบิน มีรถ มีอะไรที่ทำจากไม้ เตงทำจากไม้ เขาขายเหรอ เหมือนเขียนว่าพันเยน แต่ก่อนอาจจะเคยขาย คิดว่าแต่ก่อนอาจจะเคยขาย ถึงตรงสะพานแล้ว ตรง ตรงสะพานคนจะแน่นๆหน่อยนะ เพราะว่าเขาก็มันเป็นวิวสวยอะ หันไปทางนู้นวิวมันจะสวย เขาก็เลยหยุดถ่ายรูปกัน ค่อนข้างคนจะแน่น ไปเก็บภาพให้ทุกคนดูกัน ถึงแล้วจุดนี้สะพานที่ทุกคนมาถ่ายรูปกัน กับอีกฝั่งหนึ่งไปแบบสวยมากนะ เป็นอุโมงค์ สี สีส้ม สีแดง สีอะไรน้ำทา น้ำทานน้ำไหลเห็นไหม ข้างหลังนี้คนเพียบนะ เต็มสะพานเนี่ย ถ่ายรูปกันอยู่ ไปะนั่งพักก่อนนะจ๊ะ มีเก้าอี้ให้นั่งพักด้วย กินชาก่อน ชาเขียว อากาศดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย กินไก่ได้ไหมอ่ะ ดีนะซื้อไก่จาก Family Mart มาอันนี้รอถ่ายรูป รอถ่ายวิดีโอที่ใบไม้กำลังโปรยลงมาเนี่ย พอลมพัด เอ้ย กำลังลงมาแล้วสวย ตอนลมพัดมาคือแบบโปรยลงมาเพียบเลยอะ ญี่ปุ่นนี่คือฤดูใบไม้ร่วงของแท้แล้วนะตอนเนี้ย อันนี้คือฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ต่อไปคือฤดูใบไม้ร่วง ร่วงเพื่อที่จะเป็นฤดูใบไม้ เอ้ยไม่ใช่ ร่วงเพื่อที่จะเป็นฤดูหนาว ต่อไปก็คือหน้าหนาวแบบเต็มตัวแล้วอะเดินออกมาข้างนอกก็จะมีของขาย น่าจะเป็นงาน handmade นะ ตั้งบูธขายข้างๆอุโมงค์อะ หลายร้านเลย เฮ้ย อันนี้เหมือนแบบของไทยอะ ร้านเนี้ย ที่ไทยตามงานวัดชอบมีอะ แล้วช็อปเปอร์แพงนะเนี่ย แปด แปด แปดพันเยน จักรยานอะไรเงี้ยมีอุปกรณ์ทำจากไม้ แจกัน น่ารักเชียว อันนี้ทำเป็นรูปฟูจิ แม่เหล็ก โมบาย ก็เดินออกมาทางอุโมงค์นะ ก็จะมีร้านค้า ร้านขายของ ไปดูกันว่ามีอะไรกิน เพราะว่าตอนนี้ก็หิวแล้ว จัดข้างอุโมงค์เลยนะ ปลาอายูก็น่ากินนะเนี่ยปลา เอาปลาไหม
อืม
อิปปองเดส อันนี้เรียกว่าปลาอะไร ปลาอายู
อายุย่าง
อายุ ไม่ใช่อายุ
อิวานะ
อีวานะ แล้วก็ไม่บอก ลบแป๊กหกแฮกหกร้อยเยน
อิวานะย่าง
ได้มาแล้ว เนื้อขาวๆ
ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไปเอารถมาแล้วก็มานั่งตรงเก้าอี้เนี่ยไปไปจองเก้าอี้นั้นไว้ก่อน
โอเคนั่งตรงนี้มีร้านเยอะแยะหมดเลยนะ
ถือหน่อยดิ ถือหน่อย ไก่ทอด ร้านไก่ทอด ปลาหมึกย่างก็มี เนื้อย่าง ฮอทดอกสามร้อยเยนเอง
ถูกนะใหญ่ด้วย
ถูก มีเคฟด้วย
อืม
มีแต่ของน่ากินน่ากินเลยอ่ะ กำลังย่างอยู่ ได้มาแล้วทุกคน ปลา แล้วก็ฮอทดอก ย่างมา โซบะ ร้านใกล้ๆนี้เลย เยอะมากอ่ะห้าร้อยเยนร้อนๆ แล้วก็อันนี้ซื้อมาจากโยโกฮาม่า ได้แก่ ข้าว เบนโต ข้าว ขนมจีบ นั่งกินกับบรรยากาศดีๆ ข้างหลังเต็มไปด้วยภูเขากับใบไม้แดง โอ้โห ขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะ โซบะร้อนๆเลย นี่ข้างในเนื้อข้างในเป็นเนื้อสีขาวๆ
อิวานะ
ปลาที่แบบอยู่ในน้ำตกนะเนี่ย อร่อยมากเนื้อแบบ เนื้อนุ่มนิ่มมากอะ หอมมาก ยากิโซบะดูดิ ร้อนๆพูนๆ อืม อร่อยมากเลย อากาศก็ดี อาหารก็อร่อย จบแล้วคลิปนี้นะทุกคนก็พาเดินดูอุโมงค์เมเปิ้ลอุโมงค์เปลี่ยนสีอะไรเงี้ยใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็พามากินของข้างๆอุโมงค์ ที่งานเนี่ย เดี๋ยวเราก็ยังอยู่ที่คาวาคุจิโกะกันต่อแล้วเราจะไปไหนกันต่อก็รอดูคลิปต่อไปนะคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า ในไม่ช้า